เปรตพระ ชัยเป็นเด็กวัดที่น่าสงสาร ชัยบวชเพื่อเรียนเพราะฐานะทางบ้านก็ไม่ดี แต่ด้วยความที่ชัยเป็นคนว่านอนสอนง่าย และมาช่วยงานแลกข้าวเสมอ ชัยเป็นเด็กดี พระในวัดก็เอ็นดูสงสาร และดูแลชัยเหมือนกับลูกหลานคนหนึ่ง เมื่อชัยอายุได้ สิบแปด ปี ทางพระสงฆ์ในวัดจึงปรึกษากันเรื่องเรียนต่อมหาลัยของชัย
นี่นี่หลวงพ่อครับ ผมว่าไอ้ชัยนี่อายุมันก็ถึงเกณฑ์ไปสอบเข้ามหาลัยแล้ว สงสารมันไม่มีเงินเรียน ผมกับทางหลวงพี่คนอื่นก็อยากจะมาขอร้องหลวงพ่อ เอาเงินไปช่วยส่งมันเรียนนะครับ เออ ดีดีทำบุญทำทานให้เด็กมัน ให้มันเรียนสูงๆ จะได้เอาไปช่วยพ่อช่วยแม่มันด้วย เดี๋ยวมันเก่งๆ จะได้กลับมาเป็นครูสอนพวกเด็กวัดคนอื่น ให้รู้วิชาเหมือนกับมันมั่ง
เมื่อเจ้าอาวาสอนุญาต พระทั้งหมดจึงได้นำเงินบริจาคที่ญาติโยมนำมาให้และลงขันกันเล็กน้อย ส่งชัยเรียนในมหาลัยแห่งหนึ่ง และเมื่อชัยได้ทราบข่าวก็ดีใจเป็นอย่างมาก จึงได้สัญญากับหลวงพ่อว่าเมื่อเรียนจบจะกลับมาเป็นครูติว และส่งเด็กวัดคนอื่นๆ เข้ามหาลัยให้ได้ อย่างที่ตนได้รับโอกาสมา หลายปีผ่านไป พระชัยเมื่อศึกษาจบแล้วก็ได้มาเป็นพระครูพี่ติวให้กับเด็กวัดด้อยโอกาสคนอื่น จนเด็กๆเหล่านั้นสามารถไปต่อในมหาลัยได้ บางคนเรียนจบโตขึ้นมีการงานมั่นคงเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีก็เยอะ พระชัยจึงได้เงินบริจาคจากอดีตลูกศิษย์เหล่านั้น และได้นำมาพัฒนาชุมชน จากศูนย์ป่วยผู้พิการและโรงทานให้กับผู้ยากไร้ จนชาวบ้านเคารพศรัทธาและรักพระชัยเป็นอย่างมาก ชาวบ้านก็ได้มาบริจาคเงินเข้าวัดมากขึ้น มากขึ้น แล้วกฐินปีนี้ พระชัยก็ได้รับเงินมากมาย จนถึงหลักล้าน กระทั่งในที่สุดพระชัยก็สามารถเปิดโรงเรียนวัดเล็กๆ เป็นของตัวเองได้ ตอนแรกพระชัยที่เป็นผอ.ก็บริหารโรงเรียนเป็นอย่างดี เพราะด้วยความที่พระชัยนั้น ตอนเรียนอยู่มหาลัยก็เรียนเก่งอยู่แล้ว จึงสามารถหาวิธีสอนที่เหมาะสม แก่เด็กนักเรียนแต่ละกลุ่มได้ หาเกมที่สนุกสนานมาเล่น ทำให้แม้แต่เด็กเกเรก็หันมารักการเรียนได้ และเมื่อคุณภาพโรงเรียนสูงขึ้น โรงเรียนมีแต่เด็กที่มีความสามารถ จนมีข่าวลือว่าถ้าหากได้มาเรียนที่นี่แล้ว ต่อให้หัวช้าแค่ไหน ก็จะสามารถสอบติดมหาลัยที่ชอบได้ จนผู้ปกครองต่างก็อยากพากันมาฝากลูกเข้าที่นี่ มีอยู่วันหนึ่ง โรงเรียนของพระชัยได้ประกาศผลสอบเข้า และมีเด็กคนหนึ่งไม่สามารถเข้าเรียนได้ เพราะเกเรเรียนไม่เก่งและเอาแต่ใจ เพราะพ่อแม่ของพวกเขานั้นเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่มีอำนาจมาก ไม่ว่าลูกจะสอบตกกี่ครั้ง ก็จะยัดเงินเพื่อให้สอบผ่านให้ได้ จนครั้งหนึ่ง ลูกและพรรคพวกก็ได้ลงมือทำร้ายเด็กที่ไม่ชอบขี้หน้า จนเด็กคนนั้นพิการเป็นอัมพาตตลอดชีวิต และเด็กคนนั้นก็ต้องมาอาศัยอยู่ในสถานสงเคราะห์ของพระชัยด้วย ตอนแรกพระชัยก็ปฏิเสธเพราะเกรงว่าเด็กคนนี้จะมาทำร้ายเด็กนักเรียนคนอื่นๆและพระชัยเองก็ไม่ได้มีอำนาจพอที่จะจัดการกับเด็กคนนี้ได้สองล้านค่ะกับเกรดไม่ต้องดีมากก็ได้แค่สามสี่ก็พอพระคุณเจ้าช่วยหน่อยได้ไหมคะคุณหญิงพิกุลแม่ของเด็กคนนั้นพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงมั่นใจมากว่ายังไงลูกของเธอก็ได้เข้าเรียนที่นี่
ไม่ได้หรอกโยม ลูกของโยมเขาสอบไม่ติด อาตมาก็ทำตามกฎหมาย จะยังไงก็ให้เข้าไม่ได้
งั้นสามล้านกับอนามัยในวัดดีไหมคะหลวงพ่อคิดดูนะคะว่าจะมีคนได้ประโยชน์จากเรื่องนี้กี่คนวันก่อนอีแพงในหมู่บ้านก็แทงลูกไปโรงพยาบาลไม่ทันตกเลือดตายทั้งแม่ทั้งลูกพระคุณเจ้าลองคิดดูนะคะใช่ลูกของฉันเข้าเรียนอาจจะไม่ต้องมีใครมาตายแบบอีแพงเพราะไปโรงพยาบาลไม่ทันก็ได้ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งลูกอีฉันและพระคุณเจ้าและคนในหมู่บ้านด้วยแถมเงินสามล้านพระคุณเจ้าจะเอาไปทำอะไรก็ได้แบบนี้ไม่ดีกว่าเหรอคะพระชัยนั้นก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ด้วยความที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมจึงได้รับเงินสกปรกมาและยอมหลับตาข้างเดียวปล่อยให้ลูกของคุณหญิงพิกุลได้มาเข้าเรียน สามปีผ่านไปลูกชายของคุณหญิงพิกุลก็ได้สร้างพรรคพวกขึ้นมาและเด็กพิการที่เคยถูกแกล้งก็ได้โดนตามมารังแกอีกจนเด็กคนนั้นทนไม่ไหวและเข็นวีลแชร์ลงไปในบ่อบัวของวัดก่อนตายได้สาปแช่งเอาไว้ว่าใครที่มีส่วนทำให้เธอต้องตายจะได้รับความทุกข์ทรมานเดียวกับเธอ วันรุ่งขึ้นมีคนพบศพเด็กหญิงคนนั้นและข่าวก็ได้ออกไปว่าเธอได้ฆ่าตัวตายจากความน้อยใจในโชคชะตาและคืนนั้นเองพระชัยก็ได้ฝันว่ามีเด็กคนหนึ่งมาเรียกให้ไปดูอะไรที่บ่อน้ำพระชัยก็สะดุ้งตัวตื่นขึ้นและได้ลองออกไปที่บ่อน้ำตามในฝันนั้นดูและภาพที่เห็นก็คือลูกคุณหญิงพิกุลกับแก๊งอันธพาลได้เสพยาอยู่หลังวัดแกรกเสียงพระชัยเหยียบตุ๊กตาตัวหนึ่งแตกใช่แล้วตุ๊กตาตัวนั้นเป็นของเด็กที่ฆ่าตัวตายนั่นเองเฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะออกมานะเว้ยเสียงแก๊งอันธพาลพูดพวกมันพุ่งตรงเข้ามาจับพระชัยเอาไว้ลูกพี่ทำไงดีไอ้แก่นี่มันเห็นเราดูดยาลูกน้องในกลุ่มพูดขึ้นด้วยความหวาดกลัวถ้ามึงไล่พวกกูออกมึงตายแน่แก่หัวโล้นลูกคนหญิงพิกุลตวาดขึ้นด้วยความหัวเสีย
ไม่เป็นไรหรอกโยม เดี๋ยวอาตมาจะติดต่อศูนย์บำบัดให้ พวกโยมจะได้หลุดพ้นจากสิ่งพวกนี้เสียที
มันจะบอกแม่พวกพี่ว่ะเอาไงกับมันดีวะลูกพี่ลูกน้องในแก๊งคนหนึ่งพูดด้วยความโกรธที่ตัวเองจะถูกส่งไปบำบัดไม่มีใครจะได้ไปไหนทั้งนั้นไอ้โล้นปากมากนี่ก็เหมือนกันสิ้นคำสั่งของหัวหน้าแก๊งพระชัยก็โดนฆ่าโยนบ่อน้ำที่เดียวกับที่เด็กหญิงพิการคนนั้นได้เสียชีวิตลงรุ่งขึ้นข่าวการตายของพระชัยก็เป็นที่ลือกันในหมู่บ้านชาวบ้านต่างโศกเศร้าเสียใจและไม่เข้าใจว่าพระชัยลงไปตายในบ่อบัวได้อย่างไรเป็นปริศนาที่ชาวบ้านก็ไม่รู้และคดีเองก็โดนปิดอย่างรวดเร็ว งานเผาศพพระชัยคืนนั้น ปรากฏร่างวิญญาณสูงใหญ่ดวงหนึ่ง คล้ายเงาพระพุทธรูปส่องแสงเรืองรองสวยงาม แต่มีเสียงสวดพึมพำที่เยือกเย็นน่ากลัว ลอยมาตามลม ลุงดำพานโลงที่เป็นคนอยู่เฝ้าศพคืนนั้น ได้เห็นแสงประหลาด ผ่านศาลาไปแวบหนึ่ง ก็นึกว่าใครยังมาส่องไฟอยู่ในวัด จึงได้เดินตามไปดู ภาพที่ลุงดำได้เห็นนั้นทำเอาลุงตกใจจนล้มลง แว่นที่ลุงใส่กระเด็นหลุดออกไปที่พื้นสิ่งที่ลุงเห็นอยู่ตรงหน้าคือ เงาพระพุทธรูปองค์ยักษ์ที่มีประกายแสงสุกสว่างสีทอง ที่ด้านหลังมีแผ่นทองคำเปลวปิดอยู่ ลุงดำได้รีบก้มลงกราบสิ่งนั้น เพราะคิดว่าเป็นเทวดามารับวิญญาณของพระชัยศพที่ตัวเองเฝ้าอยู่ แต่ทันใดนั้นเองที่ลุงดำหยิบแว่นขึ้นมาใส่ ภาพตรงหน้าก็กลับแปลเปลี่ยนไป เป็นเปรตอสุรกายที่ร่างกายลุกไหม้ศีรษะเป็นตุ่มหนองกลมๆดูคล้ายขมวดผมของพระพุทธรูปพระชัยซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นเปรตเพราะเคยรับเงินสกปรกของคนไม่ดีมาใช้ ต่อให้เป็นการทำเพื่อส่วนรวม แต่การที่พระชัยรับเด็กเกเรมาเรียนทำให้คนอื่นเดือดร้อน จนมีเด็กต้องตาย พระชัยจึงต้องมารับกรรมทุกขเวทนา ก่อนที่ตัวเองจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีลุงดำที่ได้เห็นร่างอันน่าสยดสยองนั้นก็รีบโกยแนบไม่หันหลังกลับมาวัดนี้อีกเลย ต่อมาก็ได้มีข่าวลือว่านักเรียนที่อยู่โรงเรียนจนค่ำมืดจะได้ยินเสียงสวดของพระลอยมาตามลม แล้วก็จะได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงพูดว่ามึงจะต้องตายเหมือนกู ไล่มาตามทางเดิน แต่พอมองออกไปกลับไม่เจออะไร จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องสั้นสยองขวัญเปรตพระค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้คนละหนึ่งไลค์นะคะ แอดขอตัวลาไปนอนก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ